สวัสดีค่ะ พบกับปิงจิราภาในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่หมู่บ้านบ้านพฤกษา เก้าสิบสี่ นะคะ วัชรพลสายไหม หรือว่าบ้านพฤกษาพรามนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ได้ชื่อว่าชีวิตติดธรรมชาติค่ะ เพราะเขาได้ผสมผสานการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ กับชีวิตเมืองอย่างลงตัวค่ะ ซึ่งบ้านที่ปิงอยู่นะคะ ก็คือบ้านเลขที่ เก้าทับหนึ่งสามห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ที่ซอย สิบห้า ค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ยี่สิบห้าจุดสาม ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็มีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือเข้าออกด้วยระบบ card control ค่ะ แล้วก็ยังมีกล้อง CCTV มีสวนสาธารณะให้อีกด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะ มีพื้นที่บริเวณรอบบ้านสามารถจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆได้เลยค่ะ เดี๋ยววิงจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือบริเวณของห้องโถงนี้เองค่ะ ซึ่งตอนนี้ปิงก็อยู่บริเวณของห้องโถงค่ะ ซึ่งตรงนี้สามารถทำเป็นบริเวณรับแขกหรือห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลย แล้วก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ ส่วนถัดไปนะคะ ก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้อีกเช่นกันค่ะ และที่ทุกคนจะเห็นด้านนอกหน้าต่างนี้เลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะมีการออกแบบตกแต่งแล้วก็ต่อเติมพื้นที่ข้างบ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีเป็นบริเวณของโซนนั่งเล่นนะคะ ซึ่งสามารถรับบรรยากาศทั้งยามเย็นแล้วก็ยามเช้าได้เลยค่ะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับจัดทำสวนหย่อมได้อีกด้วยค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ ถัดจากห้องโถงใหญ่นะคะ ก็จะมีบริเวณเล็กๆสำหรับเราจัดทำเป็นห้องซักผ้า หรือว่าจะเป็นที่เก็บของ built-in ชั้นวางของเก็บของต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ ติดกับบริเวณโซนนี้นะคะ ก็คือทางเข้าห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำชั้นล่างก็จะมีให้หนึ่งห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แล้วก็มีขนาดกว้างค่ะ ถัดมาด้านขวาของปิงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ เดี๋ยวปิงจะพาเข้าไปดูในห้องครัวกันเลยค่ะ เข้ามาภายในบริเวณห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะอยู่บริเวณหลังบ้านค่ะ ซึ่งภายในห้องครัวนะคะ ก็จะมีการต่อเติม top ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงซิงค์ไว้สำหรับล้างจานค่ะ ภายในห้องครัวค่ะ ก็จะแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้ง เอาไว้ใช้เป็นพื้นที่สำหรับซักล้างได้ค่ะ และอีกโซนหนึ่งในห้องครัวนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของค่ะ หรือเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้อีกเช่นกันค่ะ และเข้ามาจากทางหน้าบ้านนะคะ ที่เป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เราก็จะเจอกับบันไดที่อยู่ทางด้านขวาค่ะ ซึ่งเดี๋ยวปิ๊งจะพาขึ้นไปดูข้างบนชั้นสองว่ามีห้องนอนอะไรกันบ้างค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ โดยห้องนอนที่ปิ๊งอยู่นี้นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่หรือห้องนอน Master Bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วย แล้วก็ยังมีโซนที่เราสามารถทำเป็น walk-in closet เป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งก็สามารถทำได้ค่ะ และภายในห้องนี้นะคะ ก็ยังมีหน้าต่างให้ถึง สาม จุดค่ะ โดยมี สอง จุดที่เป็นหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ สามารถเปิดรับลมแล้วก็ให้อากาศถ่ายเทภายในห้องได้สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภายในห้องนี้ก็ยังมีประตูที่เชื่อมต่อไปยังห้องน้ำส่วนกลางได้อีกด้วยค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนบริเวณห้องนอนเล็กค่ะ ซึ่งห้องนอนเล็กก็จะมีด้วยกัน สอง ห้องนะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากันเลย สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลย แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีได้ทั้ง สอง ห้องเลยค่ะ โดยบ้านไหนนะคะที่มีสมาชิกครอบครัวไม่เยอะ ก็สามารถทำอีกห้องหนึ่งเป็นห้องพระ หรือว่าจะเป็น walk-in closet เป็นห้องเก็บของก็สามารถทำได้อีกเช่นกันค่ะ และในส่วนกลางของบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องค่ะ ห้องน้ำก็จะแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยโซนเปียกนี้นะคะ ก็จะมีประตูกระจกกั้นค่ะ และภายในห้องน้ำก็ยังมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ สะดวกสามารถใช้งานได้เลย ที่สำคัญก็อย่างที่บอกไปนะคะ มีประตูที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนอน Master Bedroom ด้วย ซึ่งทำให้การใช้งานสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการบ้านพฤกษาไพร์ม เก้าสิบสี่ เริ่มต้นจากถนนสุขาภิบาล ห้า ตรงห้าแยกวัชรพล ขับมุ่งหน้าไปทางถนนเพิ่มสิน ประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางไปยังถนนเพิ่มสินอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ไปทางถนนพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง ขับตรงไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทางซอยสายไหม ห้าสิบหก ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
และนี่ก็คือบ้านเลขที่ เก้าทับหนึ่งสามห้า นะโครงการบ้านพฤกษาไพร์มแห่งนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะทำเลของโครงการนี้ค่ะ ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพค่ะ ใกล้เคียงกับห้างสรรพสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Big C Tesco Lotus หรือจะเป็นตลาดนัดเลียบด่วนฟู้ดแลนด์ต่างๆนะคะ ก็สามารถเดินทางได้สะดวกเลยค่ะ และใครนะคะสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และใครที่กำลังตามหาบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดอยู่นะคะ สามารถติดตามเราในโซเชียลมีเดียได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ค่ะ และที่สำคัญนะคะ การยื่นขอเสนอสินเชื่อก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ